สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ รายการจีด้าเชฟน้อยตะลุยครัวนั่นเองค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ เชฟจีด้าก็มีเมนูจานโปรดจานอร่อยมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ว่าแต่เมนูจะเป็นอะไร เดี๋ยวเชฟจีด้าจะโชว์ส่วนประกอบสำคัญให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะ กะหล่ำปีม่วงค่ะ ผักสลัดค่ะ แครอทค่ะ ส้มกับองุ่นค่ะ มะเขือ แอปเปิ้ล และปูอัดค่ะ นอกจากนั้นยังมีกีวี พริกหวาน และน้ำสลัดค่ะ เพื่อนๆ ลองทายกันดูสิคะว่า วันนี้เชฟจีด้าจะมาทำเมนูอะไร เพื่อนๆ ต้องทายถูกกันแน่นอนเลยค่ะ นั่นก็คือ เมนูผักสลัดนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องหยิบกะหล่ำปีม่วงใส่ในชามก่อนเลยนะคะ แล้วต่อไปหยิบแครอทค่ะ ต่อไปหยิบผักสลัดได้เลยค่ะ ต่อไปมะเขือเทศนะคะ ต่อไปก็เป็นองุ่นนะคะ ไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็หยิบส้มมาเลยนะคะ องุ่นเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ต่อไปก็แอปเปิลเลยนะคะ เราจะใส่ประมาณ 5 ชิ้นถึง 6 ชิ้นนะคะ แล้วต่อไปก็คือปูอัดนั่นเองค่ะ ต่อไปก็กีวีค่ะ ต่อไปก็พริกหวานนะคะ และถัดไปอีกสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือราดน้ำสลัดค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลุกเคล้าได้เลยค่ะ แต่ต้องคลุกเบาๆนะคะ เพราะว่า ผักผลไม้อาจจะเละได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบผักอะไรก็สามารถใส่ได้ตามใจเลยนะคะ และนี่ก็คือเมนูอาหารจานโปรดของเชฟจีด้านั่นเองค่ะ นอกจากจะอร่อยดีต่อสุขภาพร่างกายแล้ว ยังดีต่อใจด้วยนะคะ เพราะเชฟจีด้าทำเอง ชิมเอง อร่อยเอง ดีต่อใจสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยไปสุดๆเลยค่ะ หลังจากได้ของคาวแล้ว เรามาต่อกันที่ขนมหวาน หรือ ขนมขบเคี้ยวนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็ต้อง ใช้บิสกิตซูมวางตรงกลางจานนะคะ ต่อไปก็ใช้ทูน่า spread ค่ะ วางไว้ที่ขนมปังเลยค่ะ ต่อไปที่ปูอัดนะคะ คีบบิสกิตกระต่ายมาเลยค่ะ คีบมัชเมลโล่ค่ะ วางไว้ตรง บิสกิตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นองุ่นค่ะ แล้วก็วางไว้บนมัชเมลโล่เลยนะคะ ต่อไปก็จะ เป็นตาของหวานค่ะ และก็คีบบิสกิตอะไรก็ได้นะคะ มาลูกหนึ่งวางไว้ตรงจานนะคะ เราก็จะใส่ ทูน่า spread ค่ะ นิดหน่อยนะคะ ต่อไปก็เป็นมัชเมลโล่ค่ะ ต่อไปก็จะ เป็น ตัวกระรอกนั่นเองค่ะ เป็นบิสกิตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของคาวแล้วล่ะค่ะ ต่อไปก็ต่อที่ปูอัดเลยค่ะ แอปเปิลค่ะ แล้วก็ทูน่า spread ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตาผลไม้ล้วนค่ะ คีบบิสกิตเป็ดมา2อันนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะคีบส้มชิ้นเล็กๆนะคะ มาวางที่ตัวเป็ดตัวหนึ่งค่ะ แล้ว เราก็ใช้ทูน่า spread นะคะทาลงไปบนส้มค่ะ แล้วก็บนบิสกิตนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็คีบเป็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ มาวางค่ะ เป็นแซนด์วิชบิสกิตนะคะ และต่อไปก็คือบิสกิตน้องหมานั่นเองค่ะ และ เราก็จะผสมทุกอย่างเลยนะคะ ทาทูน่า spread ลงไปบนน้องหมานะคะ ต่อไป ก็จะคีบมัชเมลโล่นะคะ วางตรงน้องหมาค่ะ แล้วเราก็จะคีบปูอัดนั่นเองค่ะ แล้วก็คีบแอปเปิลชิ้นเล็กๆมานะคะ วางบนปูอัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูบิสกิตค่ะ และนี่ก็คือเมนูขนมหวานของโปรดของเชฟจีด้านั่นเองค่ะ ส่วนชื่อฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้กันด้วยนะคะ คราวนี้ก็ได้เวลาชิมเมนูสุดโปรดของเชฟจีด้ากันแล้วนะคะ มันอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเชฟจีด้าก็จะทำการลงมือชิมให้เพื่อนๆเองนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูที่เชฟจีด้าทำวันนี้ ยังมีผักสลัด เรื่องของผักสลัดนั้นก็มีผักต่างๆ มีให้เลือก แล้วก็แถมมีประโยชน์ มีวิตามิน หาไกลโรคได้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเชฟจีด้าก็หมดลงไปแล้ว มาพบกับเชฟจีด้าและสาระดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้เชฟจีด้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ